เว้ย โคตรสวยดอกนี้เอาไปเต็มๆสองร้อยแปดสิบแปดบาทครับผม เฮ้ย มาอีกแล้วสามสิบสามคนดู ไอ้ย่า เกินไป เอาเกินไป เฮ้ยร้อยยี่สิบ โอ้โหโคตร โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่เกม Lucky Neko นั่นเองนะครับผมทุนหนึ่งร้อยนะท่านผู้ชมนะครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมาดู let's go นะครับผม มาครับผม เบ็ดสองบาทจะยาวกันไปนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ มา ไหลไปนั่นแหละครับผม ชิลไปก่อนนะฮะ โอ้ยแมวมาเต็มเลย สวยดีอย่างงี้คูณสิบไปครับเบาๆร้อยสิบสองบาทครับผมท่านผู้ชมแล้วมาอีกครับคูณ เป็นไงล่ะมาเอาอีกครับสวยครับคนดูนั่นแหละครับมา วายมีสองตัวเย็ดเคโคตรเอาโคตรโหโคตรปัง โคตรอันตรายท่านผู้ชม ไปครับไหลยาวๆ เอาไปกินโอ้โหเจ็ดสิบสองบาท ดูแต่ละ combo และ scatter สามตัวนะ คนดูยังไง one mode ครับผมสามช่องเฟี้ยวได้คนดู วายมาแทนนะฮะ เปลี่ยนวายเป็น scatter ได้ไหมเออ หกร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ เว้ย โคตรสวยดอกนี้เอาไปเต็มๆสองร้อยแปดสิบแปดบาทครับผม เฮ้ย มาอีกแล้วสามสิบสามคนดู ไอ้ย่า เกินไป เอาเกินไป เฮ้ยร้อยยี่สิบ โอ้โหโคตรสุด เขาจะสุด แล้วหยุดที่ว่าได้กำไรนะท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหหวานเจี๊ยบโมเยลจัดเลยนะฮะ bet สองบาทถ้า bet สิบบาทนะผมบอกเลยสี่ห้าพันแล้วนะเนี่ยตอนนี้ ลองดูที่คนดู ไปยาวๆนะครับผมอู้ รอชมเลยครับผม บึ้มว้าวสองพันแปดบอกแล้วท่านผู้ชม ช็อตเดียวรู้เรื่อง อ้าว ก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมคนดูนะฮะ สองพันแปดร้อย นะครับผมคนดู ไปลุยกันต่อนะฮะ เอ้ยยังไงสแกตผม มาไหมโอ้โห สวยจัดเลย มา เอาแล้วครับผมท่านผู้ชมมา คูณสิบสี่ครับเจ็ดบาทโอ้โหจ่ายกูเยอะเหลือเกินแล้วดอกนี้โอ้โหสองพัน โอ้ ของแท้ โอ้โหเอฟเฟกต์ดูดูแล้วก็พริบใหญ่เลยก็ดู นี่ไง สองพันสามสิบเก้าบาทนะครับผมดูโอ้โหเช็ดแค่ผมบอกแล้วถ้าเป็นสิบบาทไปสี่ห้าพันละ จริง ของแท้อยู่แล้ว ของแท้แท้หวานเหรอเนาะอืมคนดูมา โอ้เกินไปท่านผู้ชมห้าสิบสี่บาท ลัคกี้นี่ก็เป็นเกมที่แบบว่านานแล้วนะแต่ก็ยังแบบแตกแบบโหดอยู่นะคนดูนะฮะ เออถ้าเป็นแต่ก่อนนี่อุ้ย สุดยอดอะผมบอกเลย โห มาดีครับผม ถึงจะเก่าแต่ก็มีความเก่านะบอกเลยนะครับผมคนดูดูถูกไม่ได้นะเกมนี้นะฮะเออ ไปลุยกันต่อครับผม มา แมวมาเต็มจอแบบนี้ โอ้โห อุ้ย ไอ้ช่า ห้าพัน ดู โคตรสุด แตกหมื่นไปแล้ว โอ้โห วันนี้ทุนแค่หนึ่งร้อยครับฟุกแตกมาหนึ่งหมื่นครับผมนะผู้ชม อือ อือ อีกสองพันกว่า สองพันห้าร้อย สุดเกิน สุดติง ก็มาดิครับก็มาดิครับท่านผู้ชมก็มาดิครับ ก็มาดิครับนะฮะ เน้นๆกันไปนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม ลุยกันต่อยาวๆนะครับเงาๆเจอกันอีกเงา เจอกันอีกเงานะครับผมมาดูนะฮะ สวย โอเจ๋ง โอเจ๋งท่านผู้ชม คอมโบสุดท้ายแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมนะฮะถ้าจบคอมโบก็พอเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม ไหลยาวไหลเป็นน้ำกันเลยทีเดียวบอกเลยคำเดียวโคตรสุด โคตรโหด เคด้วย นี่นี่ไง โอ้ยคูณมาเพิ่มโอ้โหอีกเก้าร้อย เกินนะฮะเกินเบอร์นะครับผมนะฮะความโหดความปังนะครับผมมาดูนะฮะก็ โอเคเลยแล้วกันนะครับผมมาดูวันนี้ก็โคตรโคตรคุ้มเลยนะครับผมสำหรับ Lucky Neko นะครับผมก็พอเลยแล้วกันนะฮะวันนี้นะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะฮะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมไปลองให้ดูสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ